สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการ YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม แล้วก็ผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีม Building พบเจอกันแบบนี้ทุกๆครั้งเป็นประจำนะครับกับการสื่อสาร ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ เพื่อจะมาพูดคุยมาสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เรื่องของเงินบำเหน็จ เงินก้อนชราภาพที่สำนักงานประกันสังคม จะจ่ายให้กับผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน เมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เงินบำเหน็จ2รอบคืออะไร ใคร ได้รับเงินก้อนบำเหน็จทั้ง2รอบ แล้วเมื่อรับเงินก้อนบำเหน็จ ทั้ง2รอบ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อดีหรือไม่ แล้วจะมีผลกับเงินบำเหน็จชราภาพอย่างไร มีคำถามจากท่านผู้ชมท่านฟังที่ถามเข้ามา ก็เลยนำมาสื่อสารให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง เพื่อให้ท่านผู้ชมท่านฟังหลายคน ได้ทำความเข้าใจ ขออธิบายแบบนี้ก่อน เงินบำเหน็จ2รอบนั้นก็คือ การที่ผู้ประกันตนไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาก่อนแล้วมาต่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ภายใน 6 เดือน เมื่อท่านมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ แล้วความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน ฝ่ายบุคคลมีการแจ้งออกแล้วก็ตาม ท่านจะได้รับเงินชราภาพคืน ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 รวมเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เมื่อมีการนับงวดเงินสมทบรวมกันแล้ว ไม่ถึงไม่เกิน 180 งวด จะได้รับเป็นเงินก้อนบำเหน็จ เป็นเงินก้อนทันที มีหลายคนนะครับที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่อนับงวดเงินสมทบรวมกันแล้ว ไม่เกิน 180 งวด ได้รับเงินก้อนบำเหน็จทันที แล้วก็มีหลายคนเช่นกัน เป็นทั้งผู้ประกันตนมาตรา 33 มาก่อนส่งต่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ภายใน 6 เดือน เมื่อนับงวดเงินสมทบรวมกันแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 นับงวดรวมกันแล้วไม่เกิน 180 งวด ท่านจะได้รับเป็นเงินก้อนบำเหน็จทันที ไม่มีการแบ่งแยกเป็นเงินก้อนบำเหน็จสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่มีการแบ่งแยกเป็นเงินก้อนบำเหน็จสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งท่านจะได้รับเงินก้อนทันที ซึ่งเมื่อ ท่านรับเงินก้อนบำเหน็จชราภาพเมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้ว ท่านได้กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนเมื่อมีอายุ 56 ปี แล้วทำงานต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆ แล้วหากท่านลาออกเมื่อไหร่ จากการเป็นพนักงานหรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่อไหร่ ท่านก็จะได้รับเงิน ก้อนบำเหน็จอีกรอบอีกหนึ่งก้อนเป็นรอบที่2เพราะว่าตามกฎหมายประกันสังคม ท่านส่งเงินสมทบไม่เกินไม่ครบ180 งวด ท่านก็จะได้รับเงินก้อนบำเหน็จเป็นก้อนที่2รอบที่2นั่นเอง บางคน ก็สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ส่งเงินสมทบการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่อง ท่านก็จะมีเงิน บำเหน็จเก็บออมต่อเดือน 288 บาทต่อเดือนสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และเมื่อท่านลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อายุเท่าไหร่ก็ตาม เกินอายุ 55 ปีก็ตาม ท่านก็จะได้รับเงินก้อนสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อีกหนึ่งก้อน แล้วก็มีผู้ประกันตนนะครับที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลย รับเงินบำเหน็จเมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ต่อส่งเงินสมทบต่อ ไปอีกระยะหนึ่งไปอีกประมาณ 5 ปีเกษียณอายุ 60 ปี ท่านก็สามารถรับเงินก้อนบำเหน็จได้อีกหนึ่งรอบเช่นกัน แล้วหลังจากนั้น เมื่อท่านมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านนะครับได้ส่งเงินสมทบ การเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อภายใน 6 เดือนต่อจากการรับเงิน ก้อนบำเหน็จก้อนที่ 2 รอบที่ 2 ท่านก็สามารถสมัครการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ ซึ่งในกรณีที่ท่านสมัครการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่องจากการรับเงินก้อนรอบที่ 2 แล้ว ท่านนะครับส่งเงินสมทบมาตรา 39 ไปเรื่อยๆท่านก็จะมีเงินเก็บออมเดือนละ 288 บาท สมมติว่าท่านส่งเงินสมทบนะครับเกิน อายุ 60 ปี ท่านส่งมาตรา 39 ต่อเนื่องไปอีก 10 ปี ท่านก็เอา 288 บาทคูณ 10 ปี อันนั้นก็จะเป็นเงินก้อนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 เมื่อท่านลาออกท่านก็จะได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อนอีกหนึ่งก้อนของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่มีผลกระทบต่อเงินบำเหน็จชราภาพที่ท่านเคยรับมา เพราะว่าแยกกันนะครับแยกกันนะครับ นะฮะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามกันเข้ามาหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นผู้ประกันตนที่ยังไม่ทราบไม่รู้นะครับต่อได้เลย ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ แล้วที่สำคัญท่านเห็น QR Code ด้านบนขวามือท่านสามารถสแกน QR Code ได้เลยท่านจะได้เข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะครับทุกๆเรื่องทุกๆคำถามมีคำตอบ อย่าลืมสแกนได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ